แมปครับกับเพื่อนนะครับ
เออใช่ครับเพื่อนเราไปก่อนแล้วเนี่ย
เพื่อนก็
คนนี้ครับคนนี้ เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันดูสุด นี่ครับ
คนนี้ครับนี่ครับ คนนี้
ใช่ครับของเพื่อนผมครับ
โอเคครับก็ไปเล่นกันเลยครับเพื่อนเราไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนเราไม่รอเราเลย
ครับ ครับ ครับ
ไปเลย
เราไปกันเลย
เพื่อนเราน่าจะด่านแรกเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ ว่า
ไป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 
ท่านผู้ชม กระโดดอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมเอา
เอา โอ้เกิดที่เดิม
ท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮ้ย ตัวคนเนาะ
ไปกัน โดด
เฮ้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชม
มาเดี๋ยวทำให้
มีปุ่มให้โดดแต่ว่าไม่โดดครับ
จริงเหรอ
เออลองโดดดิ เออก็ได้ ครับ เฮ้ย
โอเค
โอเคครับ
checkpoint ครับ checkpoint วู้ฮู้ สำเร็จด่านแรก
เนี่ยท่านผู้ชม
คุณกัดกดไว้ตรงปุ่มหรือเปล่าเนี่ย
เออน่าใช่นะ
เออมา
เอาละครับ
เอาเฮ้ยอย่าไปด่านอื่นดิ
โอ้เดี๋ยวเอา
อย่าไปด่านอื่น ต้องไปด่านนี้ก่อน
ครับ
ว่าเนี่ยลูกศร
เอาตายอีกแล้วครับผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ ตายตลอดครับ
กด
เอา
โอ้
เออใช่ครับผมกดไม่ตรงปุ่มครับ
เออใช่ เดี๋ยวมีอะไรให้เนี่ย โอ้ไม่มี
เฮ้ย
เต้นครับ อ่ะเดาเดาเดาเด้ก็ อะไรเนี่ยเออไม่เป็นไร
เดาเดาเดาไปละ
หยุดเต้นละ ไป ฮะกดไม่ตรงปุ่มแล้ว
ที่จริง ครับกดไม่ตรงปุ่มครับ กดเต้นสักหน่อย เต้นโชว์ผู้หญิง เอา
เต้น
แอดมิน
เฮ้ย ด้านนี้ กดให้ตรงปุ่มละ กดให้ตรงปุ่ม กดให้ตรงปุ่มนะ ต้องมีสมาธิด้วยว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหน
ครับครับตรงสมาธิ
นี่ตอนตายเนี่ยโหลดช้าจังเอ้ามีคนมาเต้นกับเราด้วยเฮ้ยเต้นเต้น
เอาละครับ
เดาเดาเดาทางไหนก็ไม่รู้ โอ้ยคนเต้นตาม
ไปเต้นตามไหมครับ
พอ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 
มันครับมัน
พอพอพอ ไปด่านแรกไปด่านที่สองกัน เฮ้ย
ท่านผู้ชมครับผมเป็นแบบนี้ครับโดดบ่อยครับโดดบ่อยไม่มีพลัง
มา
แป๊บนึงของนี้ของจริง
โอเคได้เอาเลย
ครับอยากแล้วนะ
เอ้ย จะเซิร์ฟ เอออย่างนั้นแหละ
ไม่กว่าจะได้ท่านผู้ชม
สงสัยเฮ้ยเขาให้เราไปทางนี้ เฮ้ยแล้วเขาให้เราไปทางนี้
ครับแมปโอ้ยจริงจริงจริง
เข้าถังขยะเต็มๆครับ
จริงด้วย
checkpoint checkpoint โอเคด่านนี้คุณก็ถนัดครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
ด่านนี้คุณก็ถนัดมาก ผมนี่ไม่ค่อยถนัดเลย checkpoint แฮมเบอร์เกอร์ สุด
สุดอร่อย
ใช่
เจียอันนี้
แฮมเบอร์เกอร์เอ้าแฮมเบอร์เกอร์ปีนได้โอ้โห ใครมากินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยอันนี้มีของให้ซื้อด้วยครับใช่ไหมครับ
เอาผมลืมไปครับแมปนี้ครับ
เอาเฟรน
มันเป็นแมปเกี่ยวกับ
ช์ฟราย
คนนะครับป่าคนครับ
ใช่ครับ ป่าคนฟันหลอครับ เด้าหน่อยเด้า
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ลองซื้อปืนดิเฮ้ยลองซื้อจำดิ จำ
ไม่เอาเดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรไปเลย
ครับไม่เป็นไรครับ
ต้องซื้อครับ จำแต่ว่าจำเป็นจริงๆก็ต้องซื้อ
แต่ว่ามันอยู่ตรงติดตรงเส้นครับ โอ้มีเสียงนะครับโอ้
ไม่ต้องซื้อหรอกมาเดี๋ยวผมเล่นให้
เดี๋ยวซื้อไปหนึ่งลำ ขอนะครับ
No
ซอเลย ฮะ ช้อปปิ้งไม่ได้อะ
มาเดี๋ยวเล่นให้ นี่คนฟันเย็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ยลองตามติดชีวิตไหม คุณก็มาตามติดชีวิต
เอาละ
เดี๋ยวเราก็จะมาตามติดชีวิตเพื่อนเพื่อนเล่นแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นใช่ไหม
เอาละครับแบบนี้ครับขอสับครับ
ใช่ไหมคุณก๊อต
ใช่ครับ
ไปทางนี้เนี่ย สบายทางนี้เนี่ย ไม่ยากลำบากครับท่านผู้ชม คนก็มาเอ้ย
ครับแล้วก็ ร่วงครับแล้วก็
ไป เฮ้ยเรายังไม่ได้ checkpoint นี่ ไม่เป็นไร
ให้จุด checkpoint ไหม
ผมก็ลืมไป
ครับ เยี่ยวครับ
ที่มัน เอ้ย บล็อกเหล็ก เฮ้ย
น้ำมรกตครับลืมไปครับต้องกระโดด
มาเดี๋ยวผมขอเล่นตานี้
เดี๋ยวนะขอตานี้
โอเคได้ตานี้ เอาเลยเอาเลยน้ำกรดอย่าโดนน้ำกรด มีคนขี้สารพิษ
ถ้าไม่ชมครับ
มลพิษ
มลพิษแสนสุขครับ
no
ไป
no
ไปครับ
เฮ้ย เพื่อนเรามีอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยเอาเข้าไปกดปุ่มไม่โดนครับท่านผู้ชมก็เป็นอย่างนี้แหละตาไม่ดู
ทุกวันครับ
ตาไม่ดูครับ
ขอเต้นสายย่อ
เออเดาเดาเดา ชักโครกครับ คนกด คนขี้สบอยจึง
ขี้ไม่ลาด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยคน เนี่ย ขี้บ่อยจัง
ขี้ไม่ลาดด้วยไม่มีมารยาท
ขี้ซะ ใช่คนก็เหม็นตาย
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะมันให้เราไปทางนี้อะ
อ๋อไป checkpoint ไป checkpoint
มันก็เช็คแล้วนี่
เออใช่ท่านผู้ชม
เฮ้ย
ช่วงนี้แปลกนะ
อ๋อ เฮ้ยมันต้องไป checkpoint ถ้าเราตายมันก็จะไปเกิดตรงนั้น ใช่ปะ ใช่ไหม เอ้าผมเริ่มงงแล้ว ได้เช็คไหมเนี่ย
รักรักโรโร
ดูกัน
มันจะไปเกิดตรงไหน
นั่นไง เอ้า ก็สงสัยอยู่
แต่ว่าเขาบอกให้เราไปทางไหนท่านผู้ชม
ไม่เป็นไร
เราไม่ต้องเชื่อหรอกท่านผู้ชม
ใช่สงสัยมันบักหน่อย
อ๋อท่านผู้ชม
โอ้ยแล้วก็ลึกว่าอะไรใช่ไหม
เออ
เพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย อุตส่าห์มาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ไม่รอเราเลย ก็ตอนนั้นคุณก็ออกเกมใช่ไหม
ใช่
มันเพื่อนก็เลยไปก่อน
ใช่เพื่อนไปก่อน
เพื่อนไม่รอเลย โหโถส้วม น้ำโสโครกนี่ ใหญ่จังแล้วเขามาขายของอะไรอยู่ตรง โสโครกเนี่ย
โอ้
เอ้าโอ้โห ไปโดนน้ำกรด
น้ำเบี้ยวครับ
ใช่ครับบนสารไปด้วยกับอึของฉันเอง โหเพื่อนเพื่อนไปตามติดชีวิตเฮ้ย เพื่อนเต้นครับ เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เดี๋ยว ท่านผู้ชม
ตรงนั้นตรง
เอาละครับเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรามา เฮ้ยเดี๋ยว เราเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เราต้องฆ่าตัวตาย เราต้องฆ่าตัวตายจริงๆฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเกิดที่เดิม
จริงนะ
จริง นี่อ่ะเกิดที่เดิมเลย เอ้ย ตายไปจัง
ขอแดนสักเท
เราเว้นระยะไม่ถูกครับ เกิดมาก็แดนเลย
ผมว่า ผมไม่แดนแล้วหรือเปล่า
มาเดี๋ยวผมเล่นให้ อันนี้เอาให้ผ่านนะ ให้ผ่านรอบนี้ อย่างนั้นแหละกระโดดกระโดด จะมีสมาธิ อย่างนั้นแหละ checkpoint ครับท่านผู้ชม อันนี้
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม
ด่าน easy easy นะครับ เมื่อกี้เผลอไปโดนหน่อย ด่าน easy ครับ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เดี๋ยวท่านผู้ชม หรือว่าเราต้องกระโดด
เออ เราต้องกระโดดตรงนี้หรือเปล่า เอามากระโดด เอา
เอา ท่านผู้ชมครับ
อะไรเนี่ย
บักครับ
บัก เอา
อ๋อ
ต้องอะไรอะ
ดูแลมันล่องหนท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชม What
What the
เดี๋ยว
มันบั๊กเหรอเนี่ย What the heck ลูกเหล็ก ไป
แป๊บนึง
โอ เค โอ้โห เล่นแบบ สอง step ครับ ปีนบันได เฮ้ย อะไรวะ เอาไม่ได้ซื้อของจะมา checkpoint
ครับแล้วขอลาไปก่อนบ๊ายบาย